ครับ ครับมากินข้าวนำกัน ได้ก้อยกุ้งที่มัน ก้อยกุ้ง กับแคบหมู ข้าวเหนียว อืมข้าวเหนียว กับตำบักหุ่ง สั่งตำบักหุ่งมาจากสั่งตรงมาจาก บุรีรัมย์โอ้ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
<laughs> โอ้ยหลงตลอด หนุ่มศรีสะเกษ กับหนุ่มสารคาม ดินดำน้ำซุ่ม ปลาบ่อนบ้านแขกแข้งหัง ก็เจ้าเฮ็ดงานอยู่ฟาร์มเหมือนกันเนี่ย กับเขา อยู่บ้าน เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่งอยู่นี่ก็เฮ็ดเก่ง เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กับข้าวกับน้ำ เรื่องการตำบักหุ่งก็จะ แซ่บบ่แซ่บก็จำเป็นนี่แหละครับชีวิตต่างแดนเฮา ชีวิตในต่างแดนใน อันนี้อยู่เกาหลีครับอยู่เกาหลี ชีวิตเกาหลี หนุ่มหล่อ กินกินไปไป ไปได้มาเที่ยวทางศรีสะเกษก็แวะมาเล่นนำเลาก็ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวไปหยัง ทุกอย่าง เราเป็นไกด์นำเที่ยวแต่อยู่บ้านเราเป็นช่างเชื่อม ช่างเชื่อมแบบหา อยู่นำรับเหมาทุกอย่าง พวกเรือนพวกหยังซี้ พวกงานเชื่อมงานหยัง ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็ เรื่องกับข้าวก็ได้ทุกอย่าง ขอแต่บอกว่าอยากก็คือเฮ็ดเป็นฝ่ายเฮ็ดแต่อันนี้
โดยโดยโดยเฉพาะต้มไข่
เอออันนี้อาจารย์เลยนี่ประเภทเรื่องกับข้าว ทุกสิ่งทุกอย่างกับข้าวเป็นหมด บ่แต่บอก เฮ็ดแซ่บพร้อม เฮ็ดแต่ละมื้อนี่ เบิ่งแต่ข้างหลังก็ หล่อแล้วคนหน้าตาดี คนสารคาม ดินดำน้ำซุ่ม สารคามน้ำบ่ต้อง ต้องจะเสีย
โอ้ยตำบักหุ่งข่อยเข้มเด้อบาดนี้
แน่ นี่สิว่าเข้มเนาะ เบิ่ง
ตับสมไว้
อืม
สมมันก็สมอยู่แล้ว
เบิ่ง กำลังตำ นะครับมากินข้าวนำกัน เบิ่งวับ ได้ดูดโปมือกับมื้อนี้แหละ เขาเจ้า อืมปลอดภัยได้ผ่าน เวลาเปิดเปิดได้เวลาปิดก็ปิดของเขา เออ ครับกับเขา
นี่แหละชีวิตในเกาหลี
นี่ครับชีวิตในเกาหลีของเรา บ่ได้มีหยังมากมายกินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกิน นะครับผู้ใดอยากมาเที่ยวช่วงนี้ก็อีกจัง อีกจักหน่อยมันก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วอีกจักหน่อย เริ่ม มีนั่นอันนี้โป่ง ผักพืชผักก็เริ่มปลูกได้ หลายอย่างก็เริ่มบ่ค่อยได้ซื้อปานใดแล้วนะ นั่นอันนี้ ปลูกเองกินเองก็ใครได้เพราะว่าบ่ได้นั่นปานใดบ่ได้เสียค่ารายจ่ายคักปานใด นี่ครับหนุ่มสารคาม บ่าวสารคาม ผู้บ่าวหล่อ เฮ้ย
ส่วนเมียสอง
โสดเมียสอง ลูกสาม
โอ้ไปอีกแล้ว
<laughs> ลูกสอง เมียสอง
ฮะกินเขาบานเนี่ยมาได้กินเขาพี่น้อง
อืม นี่แหละชีวิต การอยู่การกินนะครับ
โสดนะครับเด้อ
เออเป็นบ่าวโสด โสดทุกอย่างอันนี้โสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
นี่แหละของแท้เลยครับศรีสะเกษโสดแท้แน่นอน
อืมเออนี่ศรีสะเกษ อืม บ่าวศรีสะเกษ
มากินข้าว นำกันพี่น้อง
มามาครับมากินข้าวนำกันบัด
ไปกินข้าวครับ
ไป นั่งนั่งนั่ง อืม นี่ก้อนเขาก้อน ครับ เบิ่งเบิ่งเว้ย เบิ่งครับก้อนเขาพวน
ก้อยก้อยกุ้งตำบักหุ่งมาเด้อ
ก้อยก้อยกุ้งตำบักหุ่ง รอปะ เบิ่งเออ นั่น คนมีแต่คนรอๆหน้าตาได้พัน ถ้า ผู้ใด บ้านไหนมีครอบครัวสนใจบ่าวต่ำเลยนะครับรอซื้อต่ำรอซื้อนั่น ผู้บ่าวร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านไหนมีลูกมีเมีย คุยได้คีบได้ แต่อย่าบอกเลี้ยงเงิน <laughs> ครับมากินข้าวด้วยกันนะครับบัดนะบัดนี้ ยังได้กับฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ เป็นกำลังใจ เอาเอาคนรอเขาอีกครั้ง เออ โอ้ครับสวัสดีครับ
ไปกินข้าวครับ
ครับมากินข้าวนำกัน